สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้เรื่องลีลาธรรมมายกรรมนะครับซีรีส์ลีลาธรรมมายกรรมนะครับจะพูดถึงเรื่อง การชี้ให้เห็นสัจธรรม นะหรือชี้ให้จิตว่าง หรือชี้ให้แยก ความคิดกับจิตออกจากกัน เป็นการสร้างอุปทานนะครับไม่ใช่การหลุดพ้นนะครับ ของจริงเนี่ยมันต้องดับล้างว่างล้างนะครับโอ้ชื่อยาว <laughs> นะครับพอดีผมไปเจออีกคนหนึ่งที่มัน เคยก๊อปปี้บทความไป อ้างแอบอ้างเป็นของตัวเองนะครับนะ ตอนนั้นมันไปโผล่ใน YouTube ไปโผล่ใน TikTok นะครับแต่ว่า คือฟังแล้วแบบ นี่มึงนี่มึงอ่านกูรู้เรื่องวะเนี่ย <laughs> มันเคยมันเคยก๊อปปี้ไปนะ แล้วก็แอบอ้างนะครับ แต่พอฟังมันสอนจริงๆมันไม่ใช่อ่ะมันก็ไปไปไปหลอกคนอีกอ่ะนะ สอนให้แยก ความคิดออกจาก จิตอะไรเงี้ยนะแล้วก็แยกธาตุแยกขันธ์อะไร <laughs> คือสอนอุปทานสอนให้อุปทานนะครับเพราะสัจธรรมจริงๆอ่ะมันรู้เห็นไม่ได้สัมผัสไม่ได้นะครับไม่ได้เลยนะฮะ นะสัจธรรมเนี่ย แล้วสัจธรรมจริงมันไม่มีแง่มุมให้รับรู้ นะมันถึงจริงไง มันเถียงไม่ได้ไอ้ที่เถียงได้คือทิฏฐิ ที่มีต่อความเป็นจริงเนี่ยเถียงได้ นะครับ นะแต่ว่าความเป็นจริงเถียงไม่ได้เพราะมันไม่มีแง่มุม ให้ขัดแย้งนะครับ แล้วก็จริงเสมอ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่ามันไม่จริงมันก็เป็นแค่ทิฏฐิของเราที่บอกว่าไม่จริง นั่นคือมันไปชี้ให้เห็นไม่ได้ถ้าทำนะ เออชี้ให้จิตว่างก็ไม่ได้เพราะชี้นี่คืออุปทานชี้อ่ะอันนี้อันนี้ เนี่ยแก้วเนี่ย อ๋อก็แก้วไงอุปทานไง ใช่ไหม เออมันชี้ไม่ได้นะครับชี้จิตว่างไม่ได้นะครับ มันมีแต่ดับล้างว่างล้างนะครับดับล้างว่างล้างไอ้พวกแยกธาตุแยกขันธ์นี่ไปไกลๆเลยคือแบบ คือคุณหลงแยกอ่ะเอาง่ายๆง่ายๆนะเพราะว่าอะไรบ้างเพราะว่าตัวแรกของ สังโยชน์สิบเนี่ยคือสักกายทิฏฐิคือหลงเห็นว่าเป็นตัวเองหลงเห็นว่าเป็นสิ่งอื่น นะสรุปโดยรวมคือสักกายทิฏฐิคือหลงแบ่งแยก หลงแบ่งแยกนะ เพราะอะไรเพราะว่าสรรพสิ่งล้วนเป็นหนึ่งเดียวกันไง หลงแบ่งแยกนะ แล้วคำว่าอนัตตาเนี่ยแปลว่าอะไรทุกอย่างอนัตตาอยู่แล้วเนี่ย ก็แปลว่าตัวตนไม่มีจริงครับมันเป็นแค่การหลงแบ่งแยกตัวเองกับสิ่งอื่น แล้วคุณจะไปสอนลูกศิษย์ลูกหา ไปแยกขันธ์เนี่ยแยกความคิดออกจากจิตคืออะไรวะ ก็คือสร้างความหลงไปติดไง แล้วสุดท้ายเป็นอะไรเปล่า คือผมสัมผัสไอ้จิตของไอ้ลูกศิษย์ไอ้คนนี้นะก็คือ ก็ไม่ทรงอยู่อ่ะ ทรงอยู่ในเอกภาวะเป็นจิตเนี่ย เออนั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะเบาๆบางๆนะก็ติดอย่างนี้ดีกว่า แต่ส่วนใหญ่ไม่ไม่ใช่แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นคือ โดนหลอกนั่นแหละโดนหลอกว่าบรรลุแล้วนะครับ นั่นก็คือ มันไม่ใช่เนื้อหาเลยพวกนี้นะ ของจริงต้องดับล้างว่างล้างแบบไร้ร่องรอยนะสรรพสัตว์จะไม่รู้เลยว่า ว่างหรือว่าจะว่างหรือไม่ใช่ว่างมันไม่มีความหมายอยู่แล้วนะครับคือจบดับไปพร้อมกันไอ้อย่างเงี้ยโอเค นะครับ อย่างเวลาสอนเหมือนกันนะเวลาเวลาผมสอนโปรดสัตว์เงี้ย มันจะไม่พูดถึงเรื่องความหลุดพ้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายิ่งพูดยิ่งผิดเนี่ยนี่ว่า คือไม่ตอกย้ำอะไรใหม่มันก็หลุดมันเองอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่สามารถจะไปรับรองอะไรได้ พอรับรองปุ๊บเนี่ยมันยึดไงผู้คนน่ะมันเป็นอย่างนั้นนะครับเข้าใจไหม นั่นคือใครไปฟังแบบอย่างนี้นะเหมือนรูปแบบเหมือนจะสัจธรรมนะนะ แต่ว่ายังสอนแยกกายแยกจิตยังชี้เห็นความเป็นจริงอะไรอยู่ผิด ความเป็นจริงมันรู้มันเห็นไม่ได้มันมีตรงต่อที่ว่างว่างจากตัวตนนี่แหละ มันถึงจะเป็น เนื้อหาธรรมจริงๆเข้าใจไหมอืมนะครับ นี่ก็ฝากไว้อย่าไปหลงคารมอะไรยังไงเพราะว่า ไอ้ไอ้นี่มันหลอกลวงนะครับผม ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะอืมแต่ว่า มัน มันมันหลอกลวงอ่ะ <laughs> มันหลอกคนที่ไม่รู้อ่ะหรือหลอกคนที่อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากบรรลุอะไรเงี้ยมันหลอกได้พวกนั้นแหละนะครับ แต่ว่าไปฟังจริงคือวนนะผมฟังแล้วก็มึง เสียของมากเลยนะเคยก๊อปปี้กูเนี่ยเสียของมากเลยนะไม่เข้าใจเลยนี่หว่า นะหรือว่าหากินไม่ได้ก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ได้หากินสัจธรรม เวลาพูดก็เลยต้องสุดไงเวลาพูดสัจธรรมมันต้องสุดไง นะครับไม่กักไม่ได้นะครับไม่งั้นก็คาอยู่ผู้ฟังนะ เออประมาณนั้นนะครับนะก็เดี๋ยวเอาเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ